เป็นไงเด็กผี ฮะ ครั้งแรกของรูเบน อาโมริม กับการเป็นเฮดโค้ชให้ทัพปีศาจแดง manchesterunited ลงคุมทีมซ้อม ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะ ก็อย่างที่ทราบข่าวกันเนาะ อโมริมเนี่ย ย้ายมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูพร้อมกับสตาฟโค้ชของตัวเองทั้งหมด ห้า คนเลยทีเดียว และนี่ก็คือครั้งแรกที่เราได้เห็นเขาลงคุมทีมซ้อมที่แคริงตันอย่างเป็นทางการครับ ต้องบอกว่านี่คือการลงซ้อมในช่วงพักเบรกทีมชาติ เพราะฉะนั้นนักเตะตัวหลักๆที่ถูกเรียกไปรับใช้ชาติเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในภาพที่ทางสโมสรลงเอาไว้ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเด็กผีก็คือนักเตะที่มาซ้อมน้อยแต่มีคุณภาพแล้วเห็นกันก็ยิ้มได้ เพราะว่าเป็นนักเตะหลายคนที่บาดเจ็บหายหน้าหายตาไปนาน กลับมาซ้อมกันได้แล้ว ดูจากภาพด้านล่าง คอบบี้เมนู เมสันเมาส์ ไทเรลมาราเซีย อามัดเดียโลก็อยู่ แถมเดอะหมุนแอนโทนีก็มา และคนที่กลับมาซ้อมด้วยเช่นกัน นั่นก็คือมาคัสแรดฟอร์ด หลังจากไปพักผ่อนดูบาส เอ็น บี เอ ที่อเมริกา ส่วน สาม คนในภาพนี้นี่เด็กผีน่าจะแฮปปี้กันสุดๆนะ เมสันเมาส์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาบ้าง มึงมีรายชื่ออยู่ในทีมผ่านไปสัก สิบ นัดก็ยังโอเค แต่คอบบี้เมนูเนี่ยรอมานานแล้วกลับมาฟิตสมบูรณ์ช่วยแดนกลางแมนยูหน่อย รวมไปถึงเลนี่โยโร อันนี้จะแปลกหูแปลกตาสำหรับตัวเขาเอง เคยได้ซ้อมกับเอริกเทนฮากแค่ไม่กี่ครั้ง เจ็บยาวพักไปนานกลับมาอีกทีกลายเป็นรูเบนอโมริมไปซะแล้ว ส่วนพี่เกษมพี่ใหญ่ของทีมที่ไม่ได้ติดทีมชาติบราซิล ก็มาซ้อมกับน้องๆด้วยเช่นกัน เอ้ย เห็นนักเตะหายเจ็บกลับมาแบบนี้ก็ชื่นใจ ซึ่งในช่วงพักเบรกทีมชาติเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย เด็กผีก็น่าจะทราบข่าวกันแล้วนะ ว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟเซนเตอร์ทีมชาติสวีเดนของพวกเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึงขั้นที่ว่าต้องหามออกจากสนามกันเลยทีเดียวนะ ดูจากทรงนี้แล้วน่าจะหายหน้าหายตาจากทีมชุดใหญ่ไปพักหนึ่งเลยแหละ ก็ยังดีที่จอห์นนี่อีแวนเนี่ยยังฟิตสมบูรณ์ดีไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร แล้วก็มาซ้อมกับรูเบนอาโมริมด้วยแม่ส่วนคนข้างล่างเนี่ยโอ้โหถือว่าอาจจะได้เกิดใหม่ในยุคของอาโมริมก็เป็นได้นะเผื่อแบบโอ้โหอาโมริมจับไปเล่นวิงแบ็กแล้วถ้าเกิดบุกดี รับมันรับใช้ได้ก็อาจจะสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักก็ได้นะสำหรับแอนโทนีก็คงต้องดูกันต่อไปว่านักเตะคนไหนจะเหมาะกับแผนการเล่นของบอสเจ๋งบ้างก็ต้องถือว่าการลงคุมทีมซ้อมที่แคริงตันครั้งแรกของรูเบน อาโมริมเนี่ยนักเตะยังไม่ครบทีมมากันไม่เท่าไหร่แต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับเขาเหมือนกันว่านักเตะที่บาดเจ็บหลายคนกลับมาซ้อมได้แล้วระบบ สามสี่สาม ที่เขาอยากให้นักเตะเล่นอาจจะต้องรอให้นักเตะทีมชาติส่วนใหญ่แล้วก็ตัวหลักของแมนยูส่วนใหญ่กลับมาให้ครบก่อนถึงจะได้ซ้อมกันแบบจริงจังแล้วก็ถ่ายทอดระบบใหม่ของบอสเจ๋งเข้าไปให้นักเตะได้เล่นกันนะเนาะอ่ะเด็กผีคิดเห็นยังไงคิดว่ารูเบน อาโมริมจะสามารถทำให้นักเตะของทัพปีศาจแดงชุดนี้เล่นระบบ สามสี่สาม ได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ